สวัสดีครับ ผมกร สุริยพันธ์ครับ ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดสงขลา และกรรมการบริษัทเทพไทยประดับจำกัดครับ จากการทำงานและประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึงการทำงานร่วมกับผู้ประกอบการที่ผ่านมานะครับ ผมขมวดได้ ห้า อย่างนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจหรือสิ่งที่ผู้บริหารควรต้องต้องดูนะครับ อย่างแรกครับคือในเรื่องของการผลิต การผลิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อตอบโจทย์ทางผู้บริโภคนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนะครับ อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ การวาง process ทำอย่างไรให้สามารถผลิตได้ทันกับตลาดนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกที่ผู้บริหารควรจะต้องดูนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของการตลาดนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่า ต่อให้ผลิตดีแทบตายสุดท้ายขายไม่ได้ก็เท่านั้นถูกไหมครับ เพราะว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะการตลาดเป็นที่มาของแหล่งรายได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเรามีการผลิตแบบ inside out หมายความว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะผลิตสินค้าหรือบริการนะครับ ไปตอบโจทย์ให้ผู้บริโภคหมายถึงว่าเราเนี่ยผลิตขึ้นมาแล้ว แล้วเราวิ่งไปหาความต้องการของผู้บริโภค แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปครับ เราจำเป็นจะต้อง outside in นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องเอาความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยย้อนกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อตอบโจทย์ของ ลูกค้านะครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ เรื่องของบุคคลหรือบุคลากรในองค์กรเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง put the right man on the right job นั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้ว่าใครเหมาะสมกับงานอะไร การวางแผนทางเรื่องทางด้านบุคลากรหรือวางแผนกำลังคนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ fixed cost ทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะไม่จำเป็นจะต้องทำทุกๆเรื่องให้เป็นครับ แต่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่า เราจะใช้ใครทำงานให้เรานะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของทางด้านการเงินนะครับ การเงินบัญชีต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสรุปมาแล้วนะครับว่าเราทำอะไรมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถวางแผนทางการเงินให้ดีได้ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายออกไปนะครับ การวางแผน ทางการเงินเป็นสิ่งที่ดี แต่วางอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ เรื่องของงบกำไรขาดทุน งบ แสดงฐานะทางการเงิน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดู แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ในเรื่องของงบกระแสเงินสด เพราะบางทีในงบต่างๆเนี่ยเราทำธุรกิจมาเราดูว่ามีกำไรใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายแล้วเงินไม่เหลือ สิ่งต่างๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกับมันนะครับ รวมไปถึงต้นทุนด้วย เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของ Big Data Big Data เนี่ยปัจจุบันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าเราจะต้องนำ Big Data เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับการทำธุรกิจหรือในชีวิตประจำวันการดูเทรนในเรื่องของผลิตภัณฑ์เทรนในเรื่องของการบริการนะครับดูสถานการณ์ต่างๆเนี่ยยังไงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่เราจะทำอย่างไรให้นำข้อมูลที่เราสามารถขมวดได้เนี่ยมาทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสิ่งต่างๆเนี่ยในเรื่องของ Big Data เนี่ยเป็นก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณห้าอย่าง คือสิ่งที่ทางผู้บริหารหรือผู้ประกอบการจำเป็นต้องดูและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะฝากไว้ ก็คือว่าในสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางคนสร้างกำแพงบางคนสร้างกังหันนะครับถ้าเปรียบกับสายลมเนี่ยเป็นเรื่องของวิกฤตต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นสถานการณ์โควิดเองก็ดีหรือว่าสภาพเศรษฐกิจเองก็ดีเนี่ยคนที่มองเห็นโอกาสจากช่วงวิกฤตนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่สร้างกังหันนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ได้มองเห็นโอกาสหรือต้องการอยู่ใน safe zone เขาก็จะเป็นคนสร้างกำแพงขึ้นมานะครับกำแพงมีข้อดีครับในเรื่องของการป้องกันนะครับไม่ต้องมีการลงทุนไม่ต้องการไม่ต้องไม่ต้องการรับความเสี่ยงต่างๆนะครับแต่ก็มีข้อเสียในเรื่องของระยะเวลาที่ยาวนานหากกำแพงนั้นโดนสายลมกระทบเข้ามานานๆกำแพงนั้นก็ย่อมจะ ล่มลงไปได้นะครับแต่กังหันเองเขาก็จะมองหาโอกาสในช่วงของวิกฤตนั้นว่ามีช่องทางอย่างไรบ้างกังหันถ้าวิกฤตตรงกับวิกฤตต่างๆเขาจะไปได้ดีครับแต่ก็คือความเสี่ยงที่ทางผู้ประกอบการหรือผู้บริหารจำเป็นต้องรับในเรื่องของการลงทุนหรือการลงแรงในช่วงวิกฤตต่างๆนะครับแล้วอย่างคุณล่ะจะเลือกแบบไหนคุณจะเป็นคนสร้างกำแพงหรือคุณจะเป็นคนสร้างกังหัน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ